อย่างที่บราซิลเองก็ไม่ใช่ว่าไม่เคยท่วม แต่ว่าที่บราซิลครั้งนี้เป็นน้ำท่วมครั้งรุนแรง
ใช่
นะคะ เป็นน้ำท่วมหนักเลยทางตอนใต้ของบราซิล
ครับ
นะคะเราก็ท่วมเป็นครั้งที่2ในรอบสัปดาห์ ล่าสุดตัวเลขผู้เสียชีวิตเนี่ยพุ่งไปที่ 75 คนแล้วนะคะ
ครับ
แล้วก็ยังมีคนสูญหายอีกเป็นร้อยนะคะ
ใช่
ซึ่งตัวเลขอาจจะไม่นิ่ง อันนี้เป็นตัวเลขคร่าวๆนะคะ
ครับ
ขณะที่ประธานาธิบดีเองเขาก็ขึ้นเฮลิคอปเตอร์สำรวจความเสียหาย
อืม
นะคะแล้วก็ให้ความคำมั่นกับประชาชนว่าจะบูรณะพื้นที่ประสบอุทกภัย
ครับ
นะโดยเร็วนะคะ ถ้าเกิดว่าน้ำแห้งแล้ว เพราะว่าหลายเมืองนะ จมอยู่ใต้น้ำนะจมบาดาลกันว่าอย่างนั้นเถอะ
ใช่
เขาบอกว่าระดับน้ำในแม่น้ำที่ไหลผ่านเมืองนี้ เพิ่มสูงขึ้นแต่ระดับ5 เมตร 30 เซน
คือมันสูงมากแล้วเท่าที่ทราบเนี่ยคือรอยต่อรัฐตรงนี้ก็คือรัฐริโอกรันดีโดซูเนี่ย
ค่ะ
ซึ่งอยู่ทางตอนใต้ของบราซิลเนี่ยคือมันจะเป็นรอยต่อที่เขาบอกว่าเป็นพรมแดนติดกันทั้ง3ประเทศก็คือบราซิล
อืม
อุรุกวัยแล้วก็อาร์เจนตินา
ค่ะ
นะก็ต้องบอกว่าน้ำท่วมในครั้งนี้เนี่ยก็มันเป็นผลมาจากพายุที่พัดถล่มในเมืองนี้ในรัฐดังกล่าวแล้วก็ส่งผลกระทบต่อเมืองกว่า2ใน3ของรัฐนี้นะก็อย่างที่บอกไปมีทั้งผู้สูญหายผู้เสียชีวิตแล้วก็ต้องอพยพประชาชนในพื้นที่จำนวนมาก
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วก็เหตุการณ์นี้คือเกิดขึ้นตั้งแต่ วันช่วงค่ำของวันนี้ใช่ไหมวันที่5 พฤษภาคมและต
อืมใช่ค่ะ อืม้
องบอกว่าเหตุการณ์นี้ทำให้ประชาชนกว่า 400,000 คนคุณนา
ค่ะ
ไม่มีไฟฟ้าใช้
อืม
นะฮะ
ลำบากนะลำบากนะคะตอนนี้
ครับ ใช่
ยอดผู้เสียชีวิตเนี่ยเพิ่มขึ้นเรื่อยๆแล้วนะคะ
ใช่ยอดยังไม่นิ่ง
ผู้สูญหายด้วยเหมือนกัน
นะฮะ
ประชาชนก็อพยพหนีภัยกันไปเป็นแสนๆคนแล้วนะคะอยู่ไม่ได้เลยนะคะ
ครับครับ ใช่ครับ